โอ้โห
มึงมึงดาราว่ะ
พลอยดีออใช่ไหมวะ
ตัวจริงสวยอะ
เด่นทุกงานจริงคนนี้
นางโดนเปลี่ยนชื่อในวงการเป็นพลอยดีออร์แล้ว
พลอยดีออร์
พลอยดีออร์
พลอย
ชัวร์เลย กะให้เราหึง จะเช็คเรตติ้งว่างั้น
พี่พลอยมากับใครอะพี่เจ
อ๋อ คุณมินอะเห็นในแวดวงไฮโซ แต่พี่ไม่เคยคุยกับเขานะ แฟนใหม่พี่พลอยอะฟาง
หยุดนินทาก่อน เขาเดินมานู่นแล้ว พี่พลอยพี่มิน นั่งก่อนเลยค่ะ
ปรางเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้รวมกันแบบนี้นานแล้วเนาะคิดถึงสมัยก่อนชะมัดเลยอะ
ก็พี่มินนั่นแหละค่ะ ไม่ยอมมากับเรา
ที่วันนี้พี่มาได้ เพราะว่าพี่อยากเจอเจตัวจริงค่ะ สวัสดีนะคะเจ เจตัวจริงสวยมาก เดี๋ยวไว้ถ้าเราทานข้าวกันเสร็จแล้วอะพี่ขอลายเซ็นไปให้หลานพี่หน่อยนะ หลานพี่แปดขวบ big fan เลย
ได้เลยค่ะพี่มิน เดี๋ยวว่างๆอ่ะนัดน้องมาทานข้าวกัน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้นัดกันเนาะ
มันคะ นี่มินเพื่อนพี่เองค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่น้องปันใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พลอยพูดถึงอยู่บ่อยๆเลย
แล้วนี่ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะพี่มิน
กำลังไปได้ด้วยดีเลยค่ะ